แห่แซว นนกุล กินข้าวร่วมโต๊ะเพื่อน แอฟ หวานชื่น เปิดตัวรักใหม่ลงเอยกับคนนี้แน่ ส่องภาพถ่ายร่วมมื้ออาหารระหว่างหนุ่มรุ่นน้อง นนกุล กับสมาชิกแก๊งเพื่อน แอฟทักษอร ชาวจิ้นแห่แซวว่าสาวรุ่นพี่พาหนุ่มรุ่นน้องไปเปิดตัว หนำซ้ำยังยิ้มหวานน่ารักกันเสียจนภาพกลุ่มกลายเป็นภาพคู่ แฟนคลับ แอฟนนกุล ได้ฟินกันไม่พัก เพราะหลังจากที่นักแสดงหนุ่มนนชานนท์สันตินธรกุลหรือนนกุล ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานะหัวใจที่ตอนนี้กำลัง in love อยู่กับนางเอกสาวรุ่นพี่ แอฟทักษอร พักสุขเจริญนับตั้งแต่นั้นมาโมเมนต์หวานมดขึ้นก็ถูกปล่อยออกมาให้แฟนคลับได้ชื่นชมกันอยู่เสมอๆ ที่บอกเลยว่ามีแต่โมเมนต์น่ารักชวนเขินทั้งนั้น ล่าสุด วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาวแอฟก็โพสต์ภาพสุดน่ารักลงบนอินสตาแกรมส่วนตัว แอฟ เอฟ ขีดล่างเทคซาออน ซึ่งเป็นภาพที่เธอได้ถ่ายเก็บไว้ขณะไปร่วมมื้ออาหารกับแก๊งเพื่อนซี ทั้งแอนทองประสม เชอรี่เข็มอัปสร นัทมีเรีย ป๊อปวราวุธ และเพื่อนนอกวงการอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมระบุแคปชั่น ขอบคุณเจ้าภาพใจดีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพี่ป๊อปผู้ไม่มีไอจีที่ทำให้เรารวมตัวกันได้เสมอค่ะ ซึ่งท่ามกลางกลุ่มเพื่อนซีกลับมีหนุ่มหล่อ นนกุล โผล่อยู่กลางเฟรม ร่วมถ่ายภาพกับแก๊งเพื่อนของพี่สาวคนรู้ใจด้วย งานนี้แฟนๆ ก็ไม่รอช้าแห่แหนกันเข้ามาแซวความหวานชื่น ตัวติดกันไปทุกที่ของทั้งสองอาทิในข้อความที่ว่า ถ่ายรูปหมู่ยังไงให้เหมือนถ่ายรูปคู่ ฟีลเหมือนมาแจกการ์ดงานแต่งเลยค่ะ ชานนท์ถูกใจโพสต์นี้เป็นพิเศษ ดูแวบแวบแวบเอ๊ะใครนะจ้องดูใหม่ใช่เลยค่าสุดหล่อกับสุดสวยน่ารักที่สุดเลยค่ะคุณแอฟ ความหวานชื่นไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะในบรรดาคอมเมนต์แซวจากชาวเน็ต หนุ่มนนกุลก็ร่วมวงคอมเมนต์ด้วยเช่นกัน โดยระบุว่า อร่อยมากครับ งานนี้ความฟินไม่มีที่สิ้นสุดแฟนคลับได้แต่ฟินแล้วฟินอีกฟินต่อเพราะแอฟนนกุลทำทุกคนเขินหนักมาก